เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Fujifilm X-T ไฟว์ กล้องในเจนที่ ห้า ของ เอ็กซ์ ที Series ที่ต้องบอกเลยว่ามีการปรับเปลี่ยนอัปเกรดแล้วก็พัฒนาขีดความสามารถทั้งงานภาพนิ่ง และก็งานวีดีโอให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น โดยรอบนี้เขามาในสโลแกนที่ว่า Photography First นั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวนะเบิร์ตจะสรุปให้ฟังว่ามีอะไรบ้างที่เป็นจุดน่าสนใจของตัว X-T ไฟว์ เดี๋ยวเรามาชมกันครับผม ด้วยความเป็นกล้องในเจเนเรชันที่ ห้า แน่นอนครับว่าตัวเซ็นเซอร์ก็จะต้องเป็นเซ็นเซอร์ใหม่อย่างแน่นอนนะครับผม ซึ่งเจ้า X-T ไฟว์ เนี่ยนะครับผมใช้เซ็นเซอร์ X Trans CMOS ไฟว์ และก็มีคำลงท้ายด้วยว่า เอช อาร์ พกความสามารถเดียวกับตัว เอ็กซ์ เอช สอง เช่นกันนะครับผม เพราะว่าเขาได้ความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นความละเอียดที่เยอะที่สุดในกลุ่มกล้อง mirrorless ที่เป็น APS-C ด้วยกัน ตัวฟีเจอร์นะครับผมก็ได้ถอดแบบมาจากตัว เอ็กซ์ เอช สอง นั่นก็คือตัว Pixel Shift โดยที่ว่าถ้าเราถ่ายภาพปกติทั่วๆไปนะครับผมจะได้อยู่ที่ สี่สิบ ล้านด้วยกันนะ แต่ถ้าเข้าโหมด Pixel Shift เมื่อไหร่นะ เจ้าตัว X-T ไฟว์ เนี่ยจะสามารถทำความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับผม ซึ่งจะเป็นความละเอียดเดียวกันกับตัว เอ็กซ์ เอช สอง ที่ทำได้ในโหมดตัว Pixel Shift เหมือนกันเลย ซึ่งมีข้อแม้ว่าการอยู่ในโหมดนี้จะต้องอยู่บนขาตั้งกล้อง แล้วก็ตั้งกล้องให้แบบมีความนิ่งที่สุด ซึ่งพอพูดถึงเรื่องความละเอียดสูงๆ เลนส์มันจะเพียงพอแล้วก็รองรับต่อการใช้งานมากน้อยแค่ไหน เขาก็มีการเคลมมาว่าถ้าจะให้ตัวเซ็นเซอร์ สี่สิบ ล้านเนี่ยนะ มันสามารถแสดงขีดความสามารถได้สูงสุดเนี่ยนะ ก็จะต้องใช้งานควบคู่กับเลนส์ที่เขาออกแบบมารองรับกับความละเอียดในระดับนี้นั่นเองนะ แต่ถามว่าถ้าเราเอาเลนส์ที่ไม่ได้รองรับกับความละเอียดในระดับนี้มาใช้งานได้ไหม ต้องบอกว่าสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมปกตินะครับผม อย่างเช่นพวกเลนส์ kit หรือไม่ก็เลนส์ยอดฮิตอย่างตัว สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ แต่อาจจะไม่สามารถที่จะรีดประสิทธิภาพออกมาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจนอกเหนือจากตัวเซ็นเซอร์นะครับผมก็คือเรื่องการออกแบบแล้วก็การดีไซน์ แน่นอนครับว่าพอพูดถึงกล้องฟูจิแล้วเนี่ยนะ เรื่องการออกแบบที่แบบมีความเรโทรมีความคลาสสิกเนี่ย อันนี้ต้องบอกเลยว่ากินขาดทุกค่ายที่อยู่ในตลาดกล้อง mirrorless ณตอนนี้ ซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยนะเบิร์ดได้เห็นครั้งแรกแบบเฮ้ย X-T ไฟว์ มันบางกว่าตัว X T โฟร์ แล้วก็น้ำหนักเบากว่า X T โฟร์ ด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตกใจนิดนึงว่าเฮ้ยเขาทำได้ยังไง แม้ตัวบอดี้จะมีความเบาบางลงนะครับผม แต่เรื่องฟีเจอร์อื่นๆที่จะมาเสริมประสิทธิภาพ โดยเฉพาะความเป็น Photography First เนี่ยนะ ก็ยังใส่มาให้อย่างจัดเต็มนะครับผม หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องระบบกันสั่น โดยที่ว่าจะ สามารถรองรับได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ด stop ด้วยกัน เจ็ด stop ในที่นี้นะครับผมเขามีดอกจันเล็กๆว่าถ้าเพื่อนๆนำไปใช้งานควบคู่กับเลนที่เขากำหนด ก็จะสามารถรีดประสิทธิภาพได้ถึง เจ็ด stop กันเลยทีเดียว ด้านการจัดการด้านพลังงาน อันนี้ก็ต้องขอชม เพราะว่าเขาสามารถที่จะถ่ายต่อเนื่องนะครับผมต่อการชาร์จแบตเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยได้อยู่ที่ เจ็ดร้อย เฟรม มากกว่า เอ็กซ์ ที โฟร์ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เฟรมนะครับผมแล้วก็น้อยกว่า เอ็กซ์ เอช สอง อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เฟรมด้วยกัน แต่มีข้อสังเกตคือเขาจะไม่รองรับการต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่กิฟต์แล้วนะครับผมตอนนี้ต้องบอกว่าโดนตัดทิ้งไปแล้วนั่นเองนะ แม้ว่าจะเป็น Photography First นะ แต่ว่าเรื่องงาน วี โอ ก็ถือว่าไม่น้อยหน้าเช่นกันนะครับผม เพราะว่าเขารองรับการถ่าย วี โอ แบบ หกจุดสอง เค ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ เฟรมด้วยกัน แล้วก็เรื่อง โฟร์ เค ก็ยังมีมาให้ใช้งานเช่นกันนะครับผม Full เอช ดี แบบ Slow Motion จะแตกต่างจากตัว เอ็กซ์ เอช สอง ตรงที่ว่าว่า เอ็กซ์ เอช สอง เนี่ยเขาถ่าย แปด เค ได้ แต่ X T ไฟว์ ไม่รองรับนั่นเองนะครับผมนะ เรื่อง F-Log ก็ยังมีมาให้ใช้งานทั้ง F-Log แล้วก็ F-Log สอง นะครับผม แล้วก็ในส่วนตัวพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ก็ครบครันนะครับผม แต่ว่าจะไม่มีในส่วนตัว Headphone นะครับผมนะ จะมีแค่ตัวไมค์ สามจุดห้า ที่ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมนะ เรียกได้ว่าครบแบบจุกๆ ทั้งงานภาพนิ่งแล้วก็งานวีโอเลยทีเดียวสำหรับตัว X T ไฟว์ รุ่นนี้ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาช่วงถัดไป ก็ต้องขอฝากช่อง YouTube ของ ZoomCamera เอาไว้ในอ้อมกอดของเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทีมงานของ ZoomCamera ในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับผม เมื่อเราลองดูภาพรวมของตัว X T ไฟว์ นะครับผมในส่วนตัวสเปคก็ดีแล้วก็ในส่วนตัวฟีเจอร์ก็ดีนะครับผมหลายท่านอาจจะกังวลว่าเฮ้ยระดับราคาของตัว X T ไฟว์ เนี่ยนะมันจะไปชนหรือไม่ก็เทียบเท่ากับตัว เอ็กซ์ เอช สอง เลยหรือเปล่านะครับผมเนื่องจากว่าตัวเซนเซอร์ก็ดีนะครับผมแล้วก็บางฟีเจอร์เนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกับตัว เอ็กซ์ เอช สอง เลยนะแต่เมื่อราคาที่เขาประกาศออกมาเนี่ยก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อเมื่อเราลองเทียบกับตัวราคาเปิดตัวกับตัว X T โฟร์ เนี่ยก็ถือว่าตามยุคตามสมัยนะครับผมแล้วก็ราคามันก็จะ diff อยู่กับตัว เอ็กซ์ เอช สอง อยู่ประมาณสักถ้าให้ตีเป็นเลขกลมๆนะก็ประมาณ สองหมื่น แต่จุดแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับผมก็คือเรื่องจอเขาไม่ใช่จอแบบ Vari Angle นะครับผมเขาเปลี่ยนไปใช้ในส่วนตัวจอแบบ Three-way Tilt ให้ลองนึกภาพจอของเจ้าตัว X T สาม หรือไม่ก็ตัว เอ็กซ์ เอช วัน ที่เนเบอร์เคยใช้อยู่นั่นนั่นเองนะครับผมคือมันจะเป็นจอที่แบบว่าเป็นการทิวได้หนึ่ง step แล้วก็สามารถที่จะพับได้ออกมาด้านข้าง แต่ไม่ใช่เป็นการพับแล้วสามารถ flip ได้นะ เป็นการพับออกด้านข้างเพื่อที่จะแบบว่าถ่ายงัดแบบแนวตั้งได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เมื่อเราทราบราคาทางการของตัว X-T ไฟว์ แล้วนะ ก็ต้องบอกเลยว่าคู่แข่งโดยตรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว อี โอ เอส อาร์ เซเว่น นั่นเอง ซึ่งอันนี้เป็นคู่แข่งโดยตรงในแง่ของตัวเซนเซอร์แบบ APS-C ด้วยกันนะครับผม เมื่อเราลองพิจารณาระหว่างตัว อาร์ เซเว่น กับตัว ที ไฟว์ ต้องบอกเลยว่าถ้าพูดถึงในแง่ของระดับราคาแน่นอนครับว่า อาร์ เซเว่น ทำในเรื่องของระดับราคาได้ดีกว่านะครับผม อันนี้ปฏิเสธไปได้ แต่ถ้าพูดในแง่ของภาพรวมทั้งสเปค แล้วก็ฟีเจอร์ ต้องบอกว่า X-T ไฟว์ ค่อนข้างที่จะเฉือนอยู่ในหลาย ๆ เรื่องพอสมควรนะครับผม ทั้งตัวเซนเซอร์ที่มีความละเอียดสูงกว่าเรื่องในส่วนตัว Pixel Shift นะครับผม เรื่องความละเอียดงานวิดีโอ การถ่ายวิดีโอแบบ RAW และเมื่อพูดถึงระดับราคานะครับผมแน่นอนครับว่าจะต้องมีกล้องรุ่นนี้รวมเข้าไปด้วยอย่างแน่นอน นั่นก็คือตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ X-T ไฟว์ เป็น APS-C ก็จริง แล้วก็ เอ เจ็ด Mark โฟร์ เป็น Full Frame ก็จริงนะ แต่อย่าลืมนะครับว่าระดับราคาที่เราจ่ายตังออกไปเพื่อซื้อ X-T ไฟว์ เนี่ย หลาย ๆ ฟีเจอร์นะครับผม Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะก็ไม่มีให้ใช้งานนะครับผมอย่างเช่นตัว วี โอ หก เค นะหรือว่าจะเป็นในส่วนตัว Pixel Shift นะ ในการเลือกซื้อกล้องมาใช้งานสักหนึ่งรุ่นนะครับผมอาจจะต้องมองไปถึงเรื่องของตัวระบบหรือว่าในตัว System ของกล้องรุ่นนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว อี โอ เอส อาร์ เซเว่น ก็ดีนะ X-T ไฟว์ ก็ดี หรือไม่ก็ตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ ก็ดี ถ้าของ อี โอ เอส อาร์ เซเว่น เนี่ยในปัจจุบันเขาก็จะมีเลนส์ให้เลือกใช้งานอยู่แค่ สอง รุ่นเท่านั้นนะครับผมที่เป็น อาร์ เอฟ S นะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาจะเป็นเลนส์ อาร์ เอฟ ที่แบบเป็น Full Frame แน่นอนครับว่าถ้าเอามาใช้งานกับตัว อาร์ เซเว่น ใช้งานได้นะครับผมเพียงแต่ว่าระดับราคาของเลนส์ที่เป็น Full Frame เนี่ยมันก็จะมีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่า แล้วก็มีขนาดที่เลนส์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เกินไปนั่นเอง ส่วนถ้าเป็น Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับผมเขาเป็น E-mount ก็จริงนะ แต่เป็น E-mount ที่แบบว่าเป็น Full Frame แน่นอนครับว่าขนาดเลนส์แล้วก็ในส่วนตัวระดับราคาของเลนส์เนี่ยมันก็จะสูงตามไปด้วย ซึ่งระบบเลนส์ของทาง Fujifilm เองเนี่ยนะเขาก็เรียกได้ว่าออกมาครบทุกช่วง ยังไม่รวมถึงเลขอนุกรมที่อยู่ใน plan ในอนาคตที่เตรียมจะออกมา โดยเฉพาะถ้าเราเอาแค่เลนในช่วงสามกษัตริย์มาวางเทียบเคียงกัน ต้องบอกเลยว่า เลนส์ APS-C ทำผลงานในส่วนตัวระดับราคาแล้วก็น้ำหนักได้ค่อนข้างที่จะดีกว่า Full Frame นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวช่วง Wide นะครับผมช่วง Normal นะหรือช่วง Telephoto ถ้าเราสังเกตนะครับผมถ้าเราจะให้เราจัดเซตเที่ยวสักเซตหนึ่งที่บอกใช้เลนส์สามกษัตริย์เนี่ยนะบอกเลยว่าถ้าเป็น Full Frame อาจจะมีการแบกกันหลังแอ่นได้เลยทีเดียว ซึ่งอันนี้ก็ต้องฝากกับเพื่อนๆเอาไว้ด้วยว่าเฮ้ยถ้าใครที่กำลังลังเลนะครับผมว่าจะไป Full Frame เลยดีไหมหรือจะยังอยู่แค่ APS-C ลองตัดสินใจดูว่าเฮ้ย ที่เราเลือกกล้องอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยเราเลือกเพราะเซนเซอร์หรือเราเลือกเพราะตัว system ของกล้องรุ่นนั้นๆด้วยนั่นเอง และทั้งหมดนี้คือสรุปทั้งหมดในส่วนตัว Fujifilm X T ไฟว์ Photography First สวัสดีครับ